สวัสดี บางครั้งก็รู้สึกเหนื่อย กับการเดินทางบนเส้นทางนี้ เส้นทางแห่งการแสวงหา เส้นทางแห่งการรู้จักตัวตนที่แท้จริง เส้นทางแห่งการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง เส้นทางแห่งการเจียระไนหล่อหลอมตัวเอง เพื่อให้ได้ในสิ่งที่เราต้องการจริงๆ นั่นคือความเป็นอิสระในทุกๆ ด้าน หลุดพ้นออกจากกรอบความคิดที่เราสร้างขึ้นมาเอง สิ่งที่เรานิยามขึ้นมาเอง จนทำให้เราเป็นทุกข์ ไม่เป็นอิสระ ความไม่เข้าใจชีวิต แต่อย่างน้อยวันนี้ ผมยังรู้สึกว่าผมเป็นคนที่โชคดีคนหนึ่ง ที่ได้เจอกลุ่มเพื่อนๆ ครูบาอาจารย์ ที่มีแต่ความรักความเมตตา มีพื้นที่ปลอดภัย ให้การได้แสดงออกถึงความเป็นตัวตนของเราที่แท้จริง อย่างไม่มีการตัดสิน ผมมาที่นี่ ด้วยการยอมรับตัวเองว่าเราไม่รู้ แต่มาที่นี่ผมได้รู้ว่าผมได้รู้อะไรมากกว่าที่ผมเคยรู้ ผมได้เข้าใจอะไรมากกว่าที่เคยเข้าใจ ผมได้พบ ผมได้เห็น เรื่องราวมหัศจรรย์เกิดขึ้นมากมาย ผมเห็นตัวตนในบางมุมที่ผมไม่เคยเห็นในตัวผมจริงๆ ที่ผมไม่เคยยอมรับ ขอบคุณ ช่วงเวลาดีๆ ที่ได้อยู่กับตัวเองและความเงียบสงบ